ครับสวัสดีครับมาจากเรื่อง Love Alert ครับมีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับอยู่กับผมเจมส์ครับ
พูดอะไรนะระมัดระงับอะไรนะ
เอ้า ระมัดระวัง
เออ
นี่
ครับอยู่กับเจมส์แล้วก็กาดนะครับผม
เออ อ่ะแล้วให้เล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ครับผม Love Alert นะครับเรื่องย่อก็เกี่ยวกับว่าตัวละครชื่อจิมมี่เนี่ยนะครับผมเด็กมหาลัยหน้าตาดีคนหนึ่งที่ มีความต้องการอยากจะจีบ เด็กมหาลัยอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่เป็นดาวถือว่าเป็นดาวของโรงเรียนเหมือนกันแต่ว่าการที่เขาจะไปถึงคนคนนั้นได้อะเขาต้องหาตัวช่วยซึ่งตอนแรกเขาเลือกเพื่อนของเขาคือน้องเต๋
แต่มันก็ไม่ work
ใช่แต่ก็ไม่ work
เลยต้องเข้าทาง
พี่ชายของเต๋ครับผม
อืม
เพราะว่าพี่ชายของเต๋ตัวโต character ของผมเองคือรู้จักกับปลายฟ้าเป็นคนที่ปลายฟ้านี่เหมือนเป็นน้องที่สนิทเขาก็เลยมาเข้าทางเราแต่ว่า เหตุการณ์หลายๆอย่างมันทำให้เราเริ่มชอบเขา เริ่มชอบตัวจิมมี่และเหตุการณ์ก็เริ่มต้นขึ้นจากจุดนั้นครับผม
อืมอืม อ่ะแล้วของบทของจิมมี่ล่ะ
จิมมี่เหรอฮะจิมมี่เอาตรงเลยนะเป็นเสือตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า
เออ
เป็นคนที่แบบเอ้ยเราไม่สนใจใครเราเอาแต่ตัวเองอะฮะ แต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะค่อยๆเปิด ความเป็นจิมมี่อะฮะก็คือเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักมากเป็นมุมที่อาจจะไม่เห็นตอนช่วงแรกแต่ว่าพอ ถัดจาก อ่ะในเรื่องราวครับกลางๆเรื่องหรืออะไรเงี้ยจะได้เห็นมุมของจิมมี่ที่ไม่คิดว่าจะโผล่มาด้วยซ้ำแล้วก็
อืม
บอกเลยว่ากว่าจิมมี่จะไปผ่านถึงไปเจอปลายฟ้าได้เนี่ยก็คือต้องผ่านตัวโตแล้วก็ระหว่างที่อยู่กับโตเนี่ย ก็คือเขาเรียกไงอะมีความแบบพัวพันกันนิดหน่อยใช่ฮะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ตัวแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาตอนท้ายเรื่องว่าเอ้ยเขาจะได้โตหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใช่ฮะ
spark ชอบ อืม อ่ะแล้วจากเรื่องที่แล้วเราเป็นแบบประธานบริษัทเป็นวัยทำงานแต่เรื่องนี้เป็นวัยนักศึกษาอะไรเงี้ยมันแบบมันยากง่ายแตกต่างกันยังไง
ผมว่ามันยากตรงในส่วนของ acting ซะส่วนมากเพราะว่าเรื่องที่แล้วเนี่ยเราเล่นเป็นคนที่เขาเรียกไงดีโตเลย โตเลยเนี่ยแล้วก็พอเขามีวุฒิภาวะอะไรอย่างนี้ในแบบด้านเป็น CEO หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความนิ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยเราเล่นเป็นนักศึกษาเนี่ย อารมณ์เขาจะแบบสวิงกว่าเขาจะมีความแบบฮอร์โมนแบบ พุ่งมีแบบ เออต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยคิดว่ามันยากตรงที่ว่าเราต้องเอา อารมณ์ของเราออกมาแบบซีนนี้เล่นร้อยทุกซีนอะไรเงี้ยเศร้าเศร้าร้อยเจ็บเจ็บร้อยหรือว่ารักรักรักก็รักเอ้ย รักก็แบบรักเป็นร้อยเลยใช่
ก็คือเหมือนต้องแสดงทุกอย่างออกมาไม่ได้แบบเก็บเหมือนตอนเรื่องนั้น
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่พอมันแสดงทุกอย่างออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ challenge กับเจมากเพราะว่าด้วยการที่แบบเออเรามือใหม่เราไม่เคยเจอกับซีนพวกเนี้ยครับพอเรามาเจอครั้งแรกพูดเลยว่าตอนแรกก็ มีความกลัวมากฮะว่าแบบเราจะเล่นได้หรือไม่ได้แต่ว่าพอออกมาพี่ว่าไงมันดีไหม
ฮะ
พี่ว่าโอเคไหม
โอเคโอเคมันดีอยู่แล้วเพราะว่าเราแบบตั้งใจกันทั้งคู่อะ แล้วก็ได้ซ้อมได้เวิร์กช็อปด้วยกันค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเอาจริงๆมันไม่ได้ใหม่สำหรับเจมส์คนเดียวก็ใหม่สำหรับผมด้วยเพราะว่าบทค่อนข้างจะดราม่า
อืม
เยอะมาก
ใช่เยอะมาก
อ๋อไม่ใช่แบบว่าดีเพราะว่าเป็นเจมส์อะไรเงี้ย
ๆมากๆเลย เรื่องนั้นมันอยู่แล้วครับ
จริงๆจริงๆเรื่องนี้มันคือถ้าไม่ใช่พี่กาดก็คือผมว่าผมเล่นไม่ได้แน่นอน
เออ
เพราะว่าด้วยแบบเราเล่นด้วยกันมาแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็เราก็ห่างกันมาแบบ
อืม
สักพักหนึ่งแล้วก็พอกลับ
คือห่างในที่นี้คือห่างการแสดงนะครับผม
ห่างการแสดงใช่
แต่ตัวเราไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น
เอออันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดไง
อ่า
เออ
นึกว่าเราห่างกันนั่นแหละครับเพราะว่าด้วยการที่เป็นพี่กาดอะแล้วมันได้คุยกันแล้วก็มีความ connection อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็ relationship ของตัวละครมันก็ เหมือนชีวิตจริงอะฮะเขาเป็นพี่ผมเป็นน้อง ผมเลยว่ามันมีแบบความแบบ relate ที่มันแบบไปด้วยกันได้ดีแล้วก็ ผมว่า happy มากๆที่เล่นเรื่องนี้กับเขามากๆฮะดีใจมากๆที่เป็นเขาแล้วก็ รู้สึกว่า success ที่ออกมากับผลงานที่ออกมา
อืมก็น่าจะ happy ทุกเรื่องถ้าเป็นเขาถูกไหม
โอ้ย
อืม
พูดถูกฮะ
บ้าน่า อ่ะแล้วอย่างแบบกาดอะค่ะอย่างแบบเจมส์อะเขาเล่นมาทั้งแบบอ่ะเป็นประธานแล้วก็เป็นนักศึกษาคิดว่าแบบบทไหนเหมาะกับเขา
อืม ให้เลือกแค่2 character นี้ใช่ไหมครับระหว่างจิมมี่กับเอลิสโหพี่มีตัวเลือกอื่นไหมอะ
ใช่ <laughs> ทำไมอะ
พี่ผมเล่นมาแค่สองเรื่องโน
คือสองเรื่องนี้คือโถธงแดงแจ๋เลย
เออ
<laughs> ที่จะให้ผมเลือกจริงๆเหรอถ้าให้ผมเลือกนะผมว่ารอบนี้ผมเลือกคุณเอลิส
อืม
อืม
มันเข้มน้อยกว่าเลย
ใช่ผมรู้สึกว่าเอลิสสีค่อนข้างจะเป็นแดงแบบร้อนแรงแต่ตอนนี้คือเป็นแดงแบบสีแบบ
อือหือ
จะดำอยู่แล้ว
เออ
<laughs> ใช่ เลยรู้สึกว่าจิมมี่ใจร้ายกว่าเอลิสอีก
อืม
แต่เอลิสก็มีข้อดีตรงที่ รวย
ไอ้ยจิมมี่ก็มีอยู่เหอะ
จิมมี่ยังไม่ทำงานเลยไงจิม
ไม่รวยเท่าไม่รวย
จิมมี่ยังไม่ทำอะไร
มี่ยังเป็นเด็กมหาลัยอยู่เลยไงแต่นั่นเขาทำงานแล้วเขาเป็นประธานบริษัท
เออ
เลี้ยงดูเราได้แน่นอน
เออ
แต่จิมมี่รักเดียวใจเดียวมั้ง
อืมมีมั้งได้ไงอ่ะ
ธงแดงขนาดนี้นี่มันเป็นรักแบบรักอันตรายใช่ไหมในเรื่องนี้
อืม
ก็ตามเนื้อเรื่องไงครับ
ก็ถึงต้องมีคำเตือนไงครับผม
มีคำเตือน
ในเรื่องนี้คือจะมีทุกๆคนรอบตัวก็คือจะคอยเตือนตัวละครทุกรอบ
อืม
แต่เขาไม่เคยฟัง
ไม่ฟังไม่มีใครฟังเลย
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนแบบว่าทั่วไปวัยรุ่นสมัยนี้ก็เหมือนแบบเพื่อนเตือนเราก็แบบไม่ฟังหรอกเราก็ต้องแบบไปผจญเองอ่ะเราต้องเจอกับตัวเองก่อน
ถึงเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันเจ็บยังไงหรือว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่
งั้นก็คือถ้าสมมติว่าเรื่องซีรีส์เรื่องเนี้ย on อะแฟนคลับต้องเตรียมทุบ หรือว่ายังไง
อือหื
เตรียมไม้กับทิชชู่ไว้ครับไม้กับทิชชู่น่าต้องใช้ไม้ไว้
อ เอาไม้ไปทำอะไร
ไม้ไปตีจิ
ตีน้องอะ
แล้วทิชชู่อะ
มมี่
ทิชชู่ไว้ทำอะไร
<laughs> ทิชชู่ซับน้ำตาตัวเอง
เออ เอาแล้วอ่ะถามเจมแบบแล้วเจมชอบบทไหนมากกว่ากันระหว่างแบบนิ่งๆกับแบบ alert
ผมว่า alert มัน เข้ากับตัวผมมากกว่าแบบด้วยความใกล้เคียงอะไรเงี้ย ที่เป็นนักศึกษาครับแต่ว่า ส่วนตัวถ้าเลือกเล่นได้ในอนาคตคงอยากไปเล่นบทนิ่งๆอีก รู้สึกว่าเข้ากับหน้าตาเราดี
อืม
<laughs> แต่ว่าบทนี้สนุกสนุกครับก็พูดเลยว่ามันใกล้ตัวเจมมากๆมีความ alert ที่เป็นเจมหรือว่าบางทีเจมจะแสดงอารมณ์ออกมาที่ happy อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวกันมากๆ แต่ว่าแค่ไม่เจมไม่ค่อยเศร้าครับชีวิตจริง <laughs> happy แต่ว่าพอมาเล่นบทนี้เศร้ามันเลยรู้สึกว่ามัน challenge มาก
อืมอืม
ใช่ฮะ
เอาแล้วยังกาดล่ะแบบเรื่องที่แล้วเป็นเลขาเนาะเรื่องนี้เป็นแบบ วัยนักศึกษา
อ่า ใช่ครับเอาไม่ใช่วัยนักศึกษาแล้วครับผมเรียนเป็นวัย
เอาเหรอ
เรียนจบ
แบบเรียนจบแล้วครับ
เอาเรื่อง
ทำงานแล้วเปิดร้านกาแฟ
ทำงานแล้ว ถามว่าเอาจริงๆผมชอบความฟรีของตัวโตมากกว่าเพราะว่าณเรื่องที่แล้วอ่ะเป็นเลขาเราแบบว่ามีอาชีพครอบเราไว้อีกทีบางอย่างเราไม่สามารถแสดงออกได้แล้วก็บางอย่างก็ทำไม่ได้ขยับตัวได้ไม่แบบเต็มร้อยแต่ตัวโตเนี่ยคือฟรีเราไม่ได้เป็นลูกน้องใครเราเป็นเจ้านายตัวเองก็คือเราแบบอยากทำอะไรเราทำได้เต็มที่เลยแต่
อืม
ด้วยตัว character เขาอ่ะไม่ใช่คนที่แบบว่า extrovert แบบวิ่งเล่นสนุกสนานกับคนอื่นแต่จะเป็นความแบบ extrovert แบบที่ ฉันชอบบริการคนอื่นมากกว่าชอบดูแลคนอื่น ชอบดูคนอื่นแบบทำดูคนอื่นมีความสุขแล้วเรารู้สึก happy ตาม
รักคนอื่นมากกว่าตัวเองวะ
ใช่
สิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นโตคืออะไร
อืมสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นโต <laughs> มันเกิดเพราะว่าเราเป็นกาดก่อนนี่แหละ <laughs> เราเป็นกาดแล้วเราไปเป็นโตนี่แหละเพราะว่า character ของกาดกับโตนี่คือแตกต่างกันมากๆจริงๆครับผมมันท้าทายมากๆเพราะว่ากาดต้องแบบไปลดความเป็นตัวเองลงเยอะๆพยายามขยับตัวให้มันช้าลง ใจเย็นขึ้นเพื่อให้มันแบบพอเข้าไปเล่นเราจะได้แบบโอเคดึงสิ่งนั้นมาใช้ดึงสิ่งนี้จุดนี้จุดนี้มาใช้เพราะถ้าเป็นกาดคือเนี่ยแบบเนี้ย ทำทุกอย่างไวทำอะไรแบบไวชึบชับกระฉับกระเฉงไปหมดแต่ถ้าเป็นโตคือ
อือหืออือหือ
คิดก่อนจะทำอะไรคิดก่อนแล้วก็รอบคอบ มันเลยแบบแตกต่างมากแล้วยิ่งอารมณ์ที่แบบอ่อนไหวของเขาอีกซึ่งตัวกาดเองเป็นคนที่แบบแข็งมากๆอารมณ์แบบแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆเลยแบบ
อ่าเฮ้ยตัว อ่า
ยากยากจริงๆ ท้าทายมากๆจริงๆ
อ่ะแล้วเราเจมว่ากาดเขานิ่งขึ้นไหมจากที่เขาแบบพยายามแบบปรับตัวอะไรเงี้ยแบบคุณใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะเออ
นิ่ง นิ่งขึ้นไหม พอเล่น บท โตก็มีความนิ่งขึ้นฮะแต่ว่าก็จะเห็นมุมที่ไม่เคยเห็นจากเขาคือมุมที่แบบ โห ระเบิดอะฮะระเบิดออกมาเลยอะ
เบื่ออะไรอ่ะ
เอาระเบิดอารมณ์ไง
อ๋อ
เล่าให้ฟังเลยว่าเป็นซีนไหนที่เราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหว้าวเลยเอาเป็นมวลบรรยากาศ
เออ
เป็นซีนที่ว่า คือเราไปหงุดหงิดใส่เขาก่อนอะว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้กับเราอะไม่ไว้ใจเราหรอ สักพัก จิมด้วยการที่เป็นจิมมี่อะฮะมันไม่ได้แคร์อยู่แล้วอะ จะบอกไม่ได้แคร์ก็ ไม่ได้แคร์คนอื่นอะอยากแคร์ความสบายใจของตัวเองเป็นหลักอย่างมาก จนเราไม่ได้รู้ว่าแบบเขา
จะรู้สึกยังไงเนาะ
จะรู้สึกยังไงแล้วเป็นจังหวะที่แบบจู่ๆเขาก็ปึ้งเลยอะโยนทุกอย่างที่เขารู้สึกที่เขาเคยโดนทั้งที่แบบ เออเราเป็นคนทำแต่ทำไมเราไม่เคยสำนึกเลยอะอ่ะเป็นอย่างนี้เราก็เลยแบบโอ้โหซีนนั้นแบบไม่เคยเห็นพี่กาดเป็นอย่างเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็แอบกลัว <laughs> แอบกลัวซีนนั้นที่เขาเล่นแต่ว่า ก็ happy อะฮะพอเล่นเสร็จเขาก็มากอดมาแบบเจมส์ขอบคุณมากเลยนะโอ้ย
คือ happy ที่เขากอดหรือว่า
happy มากอดใช่
happy ที่แบบบทมันโอเคหรืออะไร
ฮะ happy ที่เขามากอดสิ
happy ที่บทมันโอเคด้วย <laughs> ตอนนั้นเล่นเสร็จคือแบบ เอ้ย
กว่าจะผ่านไม่ใช่
ในที่สุด เราทำได้
ในซีนคือดุเดือด
ยากยากยากฮะซีน
ในซีนคือดุเดือดแต่ว่าเบื้องหลังคือ happy ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบื้องหลังผมก็ยังเป็นกาดเสมอครับ
happy ใช่
ผมยังเป็นแบบว่าเล่นสนุกทั่วไป แต่พอแบบ action คือ
เล่นตลอดเวลา
มันต้องเปลี่ยนมันต้องพลิกเลยอะตัวเจมเองก็เหมือนกันที่แบบว่าณตอนแบบตอนอยู่ข้างนอกเป็นเจมส์ก็เป็นเจมส์แต่พอเป็นจิมมี่เจมส์ก็พลิกเลยเหมือนกัน เพราะ character ของเจมส์กับจิมมี่ก็มีความคล้ายกันก็จริงครับแต่แบบ การแสดงออกทางอารมณ์อะจิมมี่จะแสดงออกมากกว่าเจมส์มากๆ
ใช่
อืม อ่ะถามถึงเพลงหน่อยวันนี้มีเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ครับผมโหยเพลงนี้นี่คือแบบว่าอยากจะฝากให้ทุกๆคนมากเลยนะครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกเราทั้ง4คนนะครับทั้งเจมส์กาดแมทแฟมนะครับผมร้องด้วยกัน
ยังไงใครร้องอะไรเนื้อหาเป็นยังไง
ใช่
แล้วเพลงนี้ก็เอ๊ะจะ spoil ดีไหมนะคือเขาแบบ
ก็มีนิดนึงแล้วใน trailer อ่ะ
ใช่มันมีนิดนึงแล้วแต่มันยังมีอีกนิดนึงที่เรายังเก็บเป็นความลับอยู่ไงเขาจะมีท่าไง
อ่าฮะ ถ้า ท่าเต้น
ใช่
มีท่าเต้นด้วย
เอ้านี่เจมส์ยังไม่รู้เลย
นี่ไง
เจมส์ยังไม่รู้เลย
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เจมส์
เซอร์ไพรส์กันเอง
เซอร์ไพรส์
ด้วย
คือเซอร์ไพรส์เลยคือใครที่ได้ฟังเพลงไอ้มีคำเตือนเตือนดีๆแล้วนะเนี่ย
จริงอะเซอร์ไพรส์ อือฮึ
ก็จะได้แบบรู้สึกถึงจังหวะแล้วว่าเอ๊ะทำไมจังหวะมันดูน่าขยับตามจังเลยนะรอดูนะครับผม
อ่ะรอดูโอเค
ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ก็คือจะมี challenge ใน TikTok แน่นอนชวนทุกคนมาเต้นถูกไหม
มีฮะมี
ก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมแต่ท่านี้มีแน่นอนฮะ
มีแน่นอน
อ่ะใกล้ปีใหม่ละ เดี๋ยวถามก่อนเราจะ on ตอนไหน
on วันนี้
เอาวันนี้ครับ
เรา on เลยใช่ไหม
อ๋อวันนี้เลย
อ๋อเพราะซีรีส์ on วันนี้
ใช่
อ่ะ เอาปีใหม่แล้วกันแบบลอง recap ตัวเองในปีนี้หน่อยเออ
โห ปีนี้เหรอฮะ
น่าจะเยอะแฮะ
<laughs> ปีนี้เจมว่าเป็นปีที่ เจมโตขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลยเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยของเจมอะ ผมว่าผมนิ่งขึ้นนะ ผ่านมา1 ปี2 ปี จากเรื่องที่แล้วจาก19มา21เนี่ย รู้สึกว่าโตขึ้นมากแล้วก็อาจจะยังมีความเฮฮาอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวผมเองเริ่มจริงจังกับ อนาคตกับหน้าที่การงานตัวเองว่าเอ้ยเราอยากมาทางนี้แบบ ทุ่มสุดตัวเราก็ไม่อยากถอยถามว่ามันมีท้อไหมมันก็มีท้อแต่ว่าเราก็เอาความท้อนั้นมาเป็นเขาเรียกแรงผลักดัน ใช่ฮะแต่ว่าปีนี้สนุกครับปีนี้ได้เจอคนใหม่ๆเยอะในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่า ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เรียนจบ เอ้ยขึ้นปี3แล้ว
ใกล้แล้วยังไม่จบ
เรียนจบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ไม่รู้จะจบไหมใกล้แล้วครับปี3ก็เดี๋ยว
จบสิ
ต้องจบ
<laughs> ต้องจบค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าก็ฝึกงานแล้วครับก็เตรียมใจอยู่ฮะเพราะมีซีรีส์ออนอะไรด้วยแล้วก็ต้องฝึกงานไปด้วยก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่แล้วในการแบบแบ่งเวลาอะไรอย่างนี้ก็พร้อมครับพร้อม ประมาณนี้ <laughs> ปีนี้ของผม
เออเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งมากเก่งมาก
พี่การ
ครับผม สำหรับกาดเองปีที่ผ่านมารู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากเหมือนกันครับผมมี fan meeting วันเกิดของตัวเองแบบ คนเดียวครั้งแรกแล้วก็
อืม
ช่วงที่ผ่านมาก็ได้แบบทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเพราะว่าปีนี้คือผมพยายามจะมองหากิจกรรมอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบไม่จำเจอะไม่น่าเบื่อออกไปทำอะไร แบบออกทะเลบ้างไปเดินป่าบ้างแบบหลายอย่างเลยครับ ก็รู้สึกว่าเออปีนี้เป็นปีที่ได้ใช้ชีวิตเยอะดีแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำหลายอย่างดี ใช่ครับผมปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก <laughs> จะหา activity อื่นๆมายัดเข้าไปอีกแล้วก็จะชวนน้องไปด้วยละเพราะเราไปลองแล้วว่าโอเคมันไม่อันตราย
อ่ะให้พูดถึงกันและกันหน่อยในปีแบบที่ผ่านมา
อันตรายพี่ชวนผมไปปะ
เราอยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยห่างกัน
เออ ใช่เพราะเธอบอกว่าเธออยู่ด้วยกันตลอดไง ให้ recap กันหน่อย
โอ้โหจริงๆก็ enjoy นะฮะเขาแบบเฮฮาด้วยตลอดเวลาไม่ว่าผมจะหลับอยู่ที่ไหนผมก็ได้ยินเสียงเขาอยู่เสมอ
วายสวาย
<laughs> ครับผมก็ ปีที่ผ่านมาก็เนี่ยมีผลงานเรื่องนี้ถามว่าเรารอมาตั้งแต่ ก็รอมาสักพักหนึ่งจนกว่าเรื่องนี้จะลงตัวแล้วก็ได้ในที่สุดก็ได้ถ่ายกัน แต่ช่วงรอก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ห่างกันเลยได้อยู่เวิร์กช็อปได้คุยกันแล้วก็ได้แบบดีเบตกันว่าแบบเอ้ยคนนี้ชอบเราชอบยังไงได้รู้จักกันมากขึ้นนะฮะ มันก็ถือว่าเป็น ก็ตามเวลาได้รู้จักมากขึ้นรู้สึกว่าปีนี้ได้เห็นตัวตนเขาที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าเรา connect กับเขาได้มากขึ้นไม่ว่าจะทางอารมณ์หรือว่าด้านไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยเรา ยินดียินดีแล้วก็ดีใจที่ได้มีเขาอยู่
ครับผมสำหรับผมเองก็รู้สึกว่าปีนี้กับน้องอ่ะมันก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทั้งหมดนะจริงๆแล้วอะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ก็คือเราก็เหมือนผ่านอะไรหลายๆเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันทะเลาะกันบ้างก็มี
อ่าใช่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  อืม
วันที่มีความสุขมันก็มีใช่มันมีทั้ง
อ่ามี
รสหวานรสขมมันมีผสมกันไปในหนึ่งปีนี้แต่เราก็ยังแบบ รักในการจะทำงานร่วมกันอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบมันคือความสบายใจของกันและกันไปแล้วอะตั้งแต่เล่นเรื่องที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ก็เลยความรู้สึกดีๆมันยังมีให้กันอยู่ตลอด
อือหือ ได้คุยกันแหละ
แล้วน้องก็ค่อนข้างจะโตขึ้นมามากๆจากเรื่องที่แล้วอะครับ เพราะว่าเหมือนพอน้องได้ผ่านประสบการณ์มาเจออะไรหลาย ๆ อย่างมา น้องก็เริ่มแบบปรับตัว
อือฮึ
ให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม และความพยายามในการแบบเวิร์กช็อปหรือการแสดงนี่คือแบบ ผมเห็นแล้วผมภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ ผมแบบน้องเล่นเสร็จผมจะออกไปบอกเสมอว่าภูมิใจมากเลย
ไม่งอแงแล้ว
เก่งมากเลย เออทำไมแบบ
เรื่องที่แล้วยังมีงอแงอยู่
เออใช่ เรื่องที่แล้วยังมีงอแงยังมึนๆงงๆแต่เรื่องนี้คือแบบเห็นว่าน้องตั้งใจและน้องพยายามในทุกๆซีนทุกๆฉากที่ได้เข้าไปอะเราเห็นแล้วเราภูมิใจมาก
เขายังเป็นพี่คนเดิมนะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะเดินไปหาเขา
อันนี้บอกเขาหรือว่าบอกพี่หรือว่า
นะ
ขิงเราเลย
บอก
เออ บอกทุกคนนะ
พูดให้ฟัง
อ่ะอยากให้แบบ บอก กันและกันถึงแบบปีหน้าที่แบบที่มันยังไม่ถึงเนาะแบบมันจะมีอะไรบ้างมีอ่ะมีงานด้วยกันหรือว่าจะมี
อือฮึ
พากันไปไหนหรือจะมี vlog ให้แฟนๆดูหรือจะอะไร
อืม อือฮึอือฮึ
ในปีหน้าอะไรเงี้ย
ก็บอกแล้วเตรียมใจปีหน้ายังไงก็ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับผม
ด้วยงานอะไรอย่างงี้ด้วยซีรีส์ on เราก็คือจากที่อยู่ด้วยกันแล้วก็คือตอนนี้ก็
เอาจริงๆพวกเราอะแอบมี plan คุยกันไว้เหมือนกันว่าอยากจะทำ
ใช่ว่า vlog หรือว่าอะไรอย่างงี้
อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้แบบ vlog สักอย่างหนึ่งให้แบบทุกคนได้แบบว่าติดตามพวกเราแบบไลฟ์สไตล์ของพวกเราจริง
ชีวิตพวกเราใช่
ๆเข้าไปอีก ใช่เพราะอย่างที่ทุกคนรู้จักเจมส์ก็จะเห็นว่าเจมส์เล่นบาสแต่ว่าเจมส์ยังทำอย่างอื่นได้อีกนะ นอกจากบาสอย่างนี้
อือฮึทำ
คนอื่นก็อาจจะอยากรู้ไงอย่างแบบพาน้องหมาไปเดินเล่นอย่างเงี้ยเจมส์ก็ทำได้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ทำได้หลายอย่างฮะแค่ไม่อยากทำ
ครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามหามาเสิร์ฟให้ทุกๆคนเรื่อยๆนะครับผม
อ่ะ ขอประโยคสุดท้ายเออสุดท้าย
สุดท้าย ฝากคนละหนึ่งประโยคสำหรับซีรีส์ที่กำลังจะออน
ซีรีส์เรื่องนี้
ไม่ผมเอาก่อนนะผมเอาก่อนนะผมเอาก่อนนะ
เอ้ยพี่เอาก่อนนะ
ฮึบ
ระวังเสียน้ำตา
อืมของผมเป็น เตือนดีๆแล้วนะ
เออ
ตามชื่อเรื่อง
โอเคครับขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ